ทำไมมีพินัยกรรมแล้วทำพินัยกรรมถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ลูกหลานก็ไม่ปฏิบัติตามรู้ไหมครับ เพราะความจริงแล้วครับเพราะลูกหลานเนี่ยเขาคิดว่าต้องได้เท่ากัน ฉันอยากจะได้แบบนั้นแบบนี้ทุกอย่างของพ่อแม่ต้องหารเท่า และนี่คือความผิดเพี้ยน มีไหมครับที่ลูกทุกคนรักพ่อแม่เท่ากัน ความรู้สึกทั้งหมดมันเกิดจากทรัพย์มรดกของคุณพ่อคุณแม่ เจตนาของคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะให้ตามความรู้สึกเขา ความเพี้ยนคือการเขียนพินัยกรรม ที่เขียนแต่แบ่งทรัพย์สินอะไรให้ใครและใครเป็นผู้จัดการมรดกเพียงเท่านี้จริงไหม นี่คือองค์ประกอบที่มีปัญหา ขาดส่วนประกอบที่สำคัญคือการเขียนให้เข้าใจเจตนาที่แท้จริง ให้เข้าใจในความรู้สึกที่แท้จริงของทรัพย์สินพ่อแม่ ไม่ใช่ของบรรดาลูกๆ ดีกว่าไหมครับ ที่ท่านจะสามารถเขียนพินัยกรรม อ่านแล้วรู้สึกเข้าใจ อ่านแล้วรู้สึกรักกันพี่น้องมากขึ้น อ่านแล้วไม่คิดฟ้องร้องพึงพอใจใครได้มาก ใครได้น้อย ไม่คิดที่จะอิจฉาหรือโกรธเกลียดแม้ไม่ฟ้องร้องกัน แต่ความโกรธเกลียดมันเป็นสิ่งห้ามกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นศิลปะในการร่างพินัยกรรมเป็นความสำคัญมากที่สุด กับอีกส่วนหนึ่ง คุณต้องบริหารว่าสิ่งที่คุณอยากจะให้เขาอ่ะมันมีความเสี่ยงต่อธุรกิจครอบครัวต่อคนอื่นอยู่หรือเปล่า ไม่ใช่บ้านที่น้องอยู่แต่อยากยกให้พี่ชาย และในทางปฏิบัติจะเกิดอะไรขึ้น คุณเตรียมเงินสดอีกก้อนหนึ่งไว้ให้น้องไหม และอื่นๆอีกมากมายที่คุณอาจคาดไม่ถึง ใครมีปัญหาหรือมีความเสี่ยงพิมพ์ทักกันเข้ามาเดี๋ยวผมจะหยิบเอามาทำเป็นคอนเทนต์ให้กับใครอยากหาความรู้เรามีสัมมนาใครอยากปรึกษาติดต่อโทรเข้ามาได้เลย
อย่าปล่อยให้ทรัพย์สินครอบครัวทำให้พ่อแม่พี่น้องฟ้องร้องทะเลาะกัน ร่วมเรียนรู้การบริหารทรัพย์สินครอบครัว ฟรี ในสัมมนาออนไลน์ กดตามลูกศรนี้ได้เลย